ท่านที่เกิดในวันศุกร์อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ พิมพ์น้อมรับคำทำนาย พิมพ์คำว่าดวงดี ช่วงนี้สถานการณ์นะคะสำหรับชีวิตเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้สวยมีแสงสว่างนำทางชีวิตใครรอคอยโอกาสเกี่ยวกับการงาน มีโอกาสสมปรารถนา มีความสำเร็จเกิดขึ้น การเงินมีสภาพคล่องนะคะ ได้เงินค่อนข้างมาก ได้เงินมาจากหลายทิศทางนะคะ ใครค้าขายเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ใครค้าขายเกี่ยวกับอาหาร มีเกณฑ์จะปัง มีเกณฑ์จับเงินล้านด้วยนะสำหรับบางคนนะคะ ให้หมั่นพัฒนาตัวเอง พยายาม แล้วก็ทำซ้ำๆสม่ำเสมอคุณโชคดีในเรื่องของการเงินแน่นอน ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักทางไกล อาจจะมาในส่วนของโซเชียลหรือเดินทางไปเที่ยวแล้วเจอกัน หรืออาจจะได้คู่ต่างประเทศได้นะไพ่ใบนี้หมายถึงต่างประเทศ คนที่มีคู่อยู่แล้วหาเวลาท่องเที่ยว มีโอกาสรักหวานฉ่ำสุขงอม บุญเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ให้ปล่อยวางบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ ให้สวดมนต์ภาวนาสมาธิ และทำบุญให้กับผู้ปฏิบัติธรรมเพียงเล็กน้อยทำอะไรได้บ้างนะคะบำรุงค่าน้ำค่าไฟเปิดด้วยนะคะเลข 77 นะคะ เช่นทำบุญไป 77 บาท ช่วยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟผู้ปฏิบัติธรรม ช่วยเสริมดวงในเรื่องทั้งการเงิน แล้วก็ความรักค่ะ